สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้หนูก็พามาดูบรรยากาศภายในโรงแรมนะคะ ซึ่งโรงแรมที่หนูมาพักเนี่ย หนูจองผ่าน Agoda นะคะ แล้วก็ทำไมถึงได้มาอยู่โรงแรม หนูจะมาบอกข่าวดีนะคะ <laughs> จะมาบอกข่าวดี คืนนี้หนูจะพาไปชมงานพลุนะคะ งานพลุพัทยานะคะ ซึ่งมีเป็นคืนสุดท้ายแล้วใช่ไหม คือเขามีตั้งแต่เมื่อวานคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วันศุกร์เนาะ หนูก็ดูนั่นแหละใน YouTube นะคะ เขาบอกว่าคืนวันที่ ยี่สิบแปด วันเสาร์เนี่ย คือเป็นวันสุดท้ายแล้ว คืนสุดท้ายแล้วนะ ของขายเยอะมากนะคะ ข้างถนนริมชายหาดนะ เต็นท์ก็แบบกางเยอะ เก้าอี้กางเยอะริมชายหาดนะคะ ของรถซาเล้งแบบขายเยอะมากเลยเนาะ ยังไงหนูจะพาไปดูบรรยากาศ พาไปชมบรรยากาศนะ นั่งรถมาแบบเหนื่อยนะ นั่งรถตู้มาแล้วก็จากมาลงพัทยากลางจากถนนใหญ่ ก็ต่อรถสองแถวเข้ามานะ ไม่รู้ที่ตั้งของโรงแรมนะคะ ก็ถามพี่คนขับสองแถวเนาะ แล้วก็ให้เขามาส่งนะ อืม ก็อยู่ติดโรงแรมแห่งเนี้ยอยู่ติดกับชายหาดเลยนะคะ ก็คืนนึงก็หกร้อยกว่าบาทเนาะหกร้อยกว่าบาทกับเจ็ดร้อยนั่นแหละ จองผ่าน Agoda นะ รับในราคาพิเศษ โอเค แล้วยังไงเจอกันคืนนี้นะคะ อย่าพลาดนะ ฝากกดไลค์ติดตาม follow นะคะ นะ คอมเมนต์ก็ได้ แชร์ยิ่งดีนะ บ๊ายบาย เจอกันคืนนี้นะคะ รอชมนะ บ๊ายบาย